สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ และ คลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปพิเศษ มันก็บ่พิเศษหรอกวะผมบ่ได้เฮ็ดเป็นคลิปแยกจักเทื่อ มันก็เป็นความรู้สึก นะครับที่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ก็อาจจะ รู้สึกคือกัน แล้วก็หลายช่องนะครับ เพิ่นก็บ่ทันได้เว้าจาในเรื่องนี้คือกันนะครับ ในระหว่างที่ผมขับรถอยู่เนี่ยเนาะ บ่ว่าจะเป็น รถติดแหน่รถอิหยังหลายๆแหน่จั่งซี้นะครับ อืม <coughs> ผมนะก็ได้ คิด ฟังคลิป ของพ่อเอกไปนำ ผมก็เลยคิดว่า อยากสิมาอ่าอยากสิมา เว้าจา กับพี่น้อง เอฟ ซี ในส่วนของพ่อเอก อืมประเด็นนี้หลักๆก็คือพ่อเอกเลย ตัวสิไปไสเย็น
ไปทางนครนายก
สิไปเฮ็ดอิหยัง
เผื่อจะซื้อไก่ย่างกลับไปกินบ้าน
โอ้ย สิกินอีกแล้วพี่น้องสิกินอีกแล้ว อันที่นี่ เรื่องของพ่อเอกนะครับ คือว่าหยังว่าติอยากสิมาเว้าเรื่องราวของเลาก็คือว่า อยากสิเป็นกำลังแรงใจ อืมกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เลานะครับ พ่อเอกเนี่ย ตามที่ผมได้เบิ่งมาเนาะบ่รู้จักเลามาก่อนหน้านี้ ตามที่ ได้สัมผัสแล้วก็เบิ่ง เกี่ยวกับการขับรถอย่างเดียวเลยเพียวๆนะครับ อืม เกี่ยวกับเลาเลย นะครับ การขับรถ ขึ้นเหนือหั้นได้มีปานใด ล่องใต้ซะส่วนใหญ่ครับ อืมกรุงเทพชลบุรีศรีสะเกษกรุงเทพชลบุรีมื้อนี้ไปมื้อนี้กลับไปศรีสะเกษ เลาขับรถผู้เดียวไหม เลาขับรถผู้เดียวไหม อืม ก็หลายๆคลิปเลาบอกว่าจั่งซี้เดะผมก็ว่าโอ้พ่อเอกสุดยอดเลยผมก็สิมักไปคอมเมนต์เลานะครับบางเทื่อ ถ้าไปตามงานเห็นเลาจั่งซี้ก็ไปเว้าจานำเลาให้กำลังใจเพราะว่า เลาสิมักว่าหลับเบิดซุคนครับยกเว้นคนขับ อืมหลับเบิดซุคนยกเว้นคนขับ คิดเบิ่งติล่ะพี่น้อง แล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีของฝากของต้อนเด้อ พ่อเอกเลาสิมักกิน สีเขียว กาแฟ อืมสีเขียวเป็นกระป๋องบอกบ่บอกแบรนด์ดอก เพราะว่ามันบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ อืมเลามักกินสีเขียว <laughs> ผมเบิ่งปานนั้นเด้เออเข้าเซเว่นเลาสิมักสีเขียวเลาว่ามันมันแรงดีเลาว่า เออ นี่ล่ะคือถ้าถ้าผู้ใดใช้รถใช้ถนนผู้ใดเป็นคนมักขับรถ อืม ผู้ใดเป็นคนมักขับรถสิฮู้นะครับว่า โอ้มันเมื่อยเด้พี่น้อง แล้วบัดที่นี่ด้วยบางงานบางที่นี่คือมื้อนี้เนี่ย มื้อนี้วันที่เจ็ด มื้ออื่นวันที่แปดต้องกลับมาเล่นอยู่บางเขนครับ ต้องกลับมาเล่นอยู่บางเขน มื้อนี้เรากลับบ้านครับอยู่ศรีสะเกษแล้วครับ อยู่ฮอดศรีสะเกษแล้วเมื่อเช้านี้ เราต้องตีรถขึ้นมาอีกเด้บัดนี้ ตีรถขึ้นมาก็น่าจะตีตอนแลงแม่นบ่ล่ะ เออ แล้วก็สิตีตอนแลง แล้วพี่น้อง พี่น้องก็สิคิดคือกันคิดคือผมบ่ฟังผมเว้าเด้อเราคลิปเราคอมเมนต์มา อืม มื้อใดพ่อเอกลงคลิปช้า <laughs> ว่าบ่ได้ลงคลิป คิดฮอดเสียงเราแหมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอิงครับระวานะ เออมื้อใดเราลงคลิปช้าครับแฮงเป็นห่วงแล้วบัดนี้พอเราขับรถแหมเห็นบ่บางมื้อท้องเสีย บางมื้อบ่สบาย ร่างกายมันใช้งานหนักเด้พี่น้องขับรถขึ้นเหนือล่องใต้ล่องขึ้นเหนือบ่ทันใดล่องใต้ เออ ขนาดรถ <coughs> ผมก็ไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายๆ ขนาดรถยังจอดพักครับ คิดเบิ่งเอาโลดนะครับ ไกลบ่ไกล อ่า กรุงเทพมื้ออื่นวันที่แปดกรุงเทพเนาะจากศรีสะเกษโอ้ยห้าร้อยหกร้อยโล รถตู้เด้ครับ อืม แล้วต้องแบกรับความรับผิดชอบ ใครบ้างอยู่ในรถครับ คิดดูเอาครับ ยิ่งน้องอิงไปไม่ทัน สืบเนื่องมาจากตั้งแต่พุ่นล่ะ ผมเห็นรีเฟกคนที่บ่เข้าใจ เออ ตอนนั้นเล่นอยู่รังสิตจำได้บ่ครับ ตลาดกินซ่า นะครับ คนบ่เข้าใจ <coughs> ไปว่าพ่อเอกต้องบริหารเวลาแน่พ่อเอกเป็นหยังคือมาช้าจังซั่นจังซี่ อันนี้ ผมว่าบ่แม่น เอฟ ซี ที่ใช้วิจารณญาณเพียงพอเด้ครับ ต้องไปใช้วิจารณญาณให้มันเพียงพอว่าเฮ้ย ในกรุงเทพเนี่ย เหมือนวันนี้ผมขับรถเนี่ย ผมก็คิดว่าจะไปฮอดตรงเวลาแหละครับ แต่ในเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอุบัติเหตุที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่น มีอุบัติเหตุข้างหน้า คุณจะไปรู้ได้ไงว่าคุณออกจากบ้านแล้วคุณจะเจออุบัติเหตุ คุณเผื่อเวลายังไงมันก็ไม่ทันหรอกถ้ามันเป็นอุบัติเหตุคำว่าคำว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดอ่ะ อืมเฮาบ่ฮู้เฮาฮู้บ่ได้ เรา control ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ย เอฟ ซี ผู้ที่มันคิดจังนี้จังซี่ไว้เนี่ย ให้เข้าใจสภาวะแวดล้อมรอบข้างบ่แม่นว่าบ่บ่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งจักเทื่อคือนานลงคลิปแท้ ให้เราพักผ่อน อันนี้พิเศษเลยล่ะคลิปนี้เดียวๆไปเพียว ผู้ใดเบิ่งหน่อยก็สร้าง อยากสิให้คลิปนี้ส่งกำลังแรงใจให้พ่อเอก ให้ทีมรถตู้อืมรถตู้ไปบ่ฮอดถ้าบ่มีโชเฟอร์ อืม ไปฮอดบ่ปลอดภัยเอ้ยไปบ่ฮอดบ่ปลอดภัยถ้าบ่มีโชเฟอร์ที่ดีมีความรับผิดชอบ อืม คลิปนี้ให้เต็มๆเพราะว่าหลายคนหลายท่านมีเสียงเว้าจังซั่นจังซี้ผมเห็นคอมเมนต์ผมก็จะถือมาเว้ารวม อืม บางเทื่อบ่เห็นคลิปไผทายแน่หลักๆคือพ่อเอก รองลงมาก็คือแม่หน่อยเพิ่นซอยกัน เออแล้วบัดนี้เมื่อใดเพิ่นลงช้าก็อย่าสิอย่าสิว่านานลงย่านหยังหาเบิ่งช่องอื่นเบิ่งช่องผมก็ได้ ช่องใหญ่ก็ได้ <laughs> อันนี้เข้าใจนะครับผมอยากจะมาเป็นกำลังใจเพิ่นอาจจะจักนาทีแล้วเนี่ยมันสมมาพาควรแล้วบ่
เจ็ด
เว้าโดนหลายพี่น้องสิว่าโอ้ยเว้าอีหยังจมหยังอีกล่ะ
อีกหนึ่งนาที
เออแต่สำหรับการไลฟ์สดนะครับบอสเมื่อเช้านี่ผมก็เบิ่งบอสเพิ่นแล้วบอกว่าเอ้ยพี่นิกกี้คือบ่ไลฟ์สดแน่ว่าซั่น มันเป็นจังซี่เด้ อืมโอ้ไหวปะมันเป็นจังซี่พี่น้อง คือมันบ่บ่มีช่องว่างให้ผมสิสิไลฟ์สดดอก ช่องว่างหยังฮู้บ่ ยามมาเช้า กะอีกช่องหนึ่ง สายๆมาพอหยุดพอหยุดก็ยิ่งยาวฮอดสี่ห้าโมงแล้ว <laughs> ผมก็เฮ็ดคลิปลงอ่าช่องว่างนั่นล่ะผมลง เออบานช่วงหลังเที่ยงมาบาดนี้ แม่นหยังวะนี่ ช่องลำเพิ่น Official ไล่หาเบิ่งคลิปบัดนี้ เดี๋ยวก็เนี่ยหลังเที่ยงมานี่หมู่เจ้าก็จ้องแล้วแม่นบ่ผมถามเนี่ยหมู่เจ้าจ้องแล้วว่า พ่อเอกลงคลิปแล้วบ่วะ น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ไสน้อแม่นบ่เอาแม่น สิให้ผมไปลงช่วงใดสิให้ผมไปไลฟ์สดช่วงใดเพราะว่าผมก็เบิ่ง <laughs> ผมก็เบิ่งคือกันแต่ว่า
ครบแล้ว ครบแล้ว
ถ้ามื้อใดมีแบบเรื่องเช่นว่า อยากมาเว้าจากันเนี่ย นะครับ ผมก็สิไลฟ์ คือว่าไปหันส่วนใหญ่พี่น้องสังเกตบ่ผมสิเฮ็ดจั่งซี้เด้ ยามเวลาผมไปงาน ผมสิไลฟ์ ส่วนใหญ่สิเป็นแนวนั้นส่วนใหญ่เลยแหละ เพื่อหยัง เพื่อสิให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย ฮู้ นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮู้ว่าเฮ้ย เนี่ย ทางมันไปจั่งซี้เด้อ หน้างานลักษณะสดๆบรรยากาศงานสดๆเป็นอย่างนี้นะ ที่จอดรถเป็นอย่างนี้อย่างนี้ส่วนใหญ่ผมจะเป็นแนวนั้นแม่นบ่นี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 ่คือเขาเอิ้นว่า คอนเนคชั่นแม่นบ่วะ เขาเอิ้นว่าคอนเนคชั่น เขาเอิ้นว่าเป็น signature ก็ได้เป็นส่วนใหญ่ผมจะเป็นแนวนี้นะครับเพราะว่าแต่ผมไลฟ์ผมบ่จักว่าสิเว้าหยังผมเว้าบ่เก่งนะครับผมคิดเว้าผมเว้าบ่มีสคริปต์แม้บ่ได้เขียนใส่กระดาษผมคิดผมก็เว้าออกมาเลยผมมาเลียนแบบบอสโจเว้าบ่มีกระดาษ เออนี่แหละสิ่งที่ผมเลียนแบบคือผมเลียนแบบบอสโจ <laughs> บางเทื่อผมก็เว้าซ่านะครับโอเคพี่น้องมันสิยาวไป อีกคลิปนึง ข้อยสิเว้าเรื่องบอสโจ นี่มุเจ้าท่าฟังมาเนี่ยห้ามให้ห้ามให้เออข่อยอดมาดนแล้วให้ข่อยเว้าซะเดี๋ยวคลิปต่อไปโอเคพี่น้องโชคดีมีชัยครับเดี๋ยวหากินข้าวกันครับสวัสดีครับ